อ่ะพบเจอกันอีกแล้วครับกับเดอะนัทเทพบอลและโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันพุธ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอีกหนึ่งวันที่นัดพูดเลยครับว่าโปรแกรมฟุตบอลเข้มข้นเสียเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นศึกฟุตบอลคาราบาวครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรวมไปถึงลาลิก้าสเปนและยังมีลีกเล็กๆอีกเยอะแยะมากมายแต่น่าเสียดายครับหน้าช่องตรงนี้หยิบยกมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับได้เพียงสามคู่เท่านั้นแต่เป็นสามคู่ที่ตั้งใจทำการบ้านและตั้งใจคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับส่วนแนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมบทวิเคราะห์แบบเต็มรูปแบบเนี่ยเจอกันในไลฟ์สดบ่ายสามโมงตรงและหนึ่งทุ่มทุกวันอย่างแน่นอนครับส่วนแนวทางฟุตบอลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงง่ายๆครับเปิดใจเข้ามาเจอเจอกับนัทและพี่ๆทีมงานในครอบครัวเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์เข้ามาได้เลยครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับกับสามคู่ที่ตั้งใจคัดสรรมาฝากวันนี้จะเป็นลีกไหนทีมไหนคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ เปิดหัวกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลยครับวันนี้เจ้าถิ่นครับจากลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างทางด้านเปแอสเชครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของคิโรนาจากลาลิกาสเปนสำหรับคู่นี้ก่อนเตะแน่นอนชัดเจนครับก็สื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างปารีสเนี่ยเหนือกว่าชัดเจนครับโจทย์วันนี้เงื่อนไขวันนี้ปารีสเองบังคับชนะด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดครับถึงจะได้เฮมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนัดเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังความพร้อมสำหรับคู่นี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านครับอย่างในด้านของปารีสได้เลยครับปารีสเองมีฟอร์มที่โดดเด่นเสียเหลือเกินครับเก็บชัยชนะสี่เกมติดในลีกเอิงฝรั่งเศสครับยิงไปทั้งหมดสิบหกประตูและเสียไปเพียงสามประตูเท่านั้นและวันนี้แน่นอนครับในเรื่องของขุมกำลังและก็ความได้เปรียบที่เล่นในบ้านเนี่ยได้เปรียบทางด้านของคิโรนาทุกมุมทุกด้านจริงๆครับทีมเยือนจากลาลิกาสเปนครับอย่างในด้านของคิโรนาเองภาพรวมก็ยังดูลุ่มลุ่มดอนๆครับคาดหวังอะไรไม่ได้ยิ่งเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านครับโดนทางด้านของเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยเพิ่งตกมาหมาดๆเลยหนึ่งประตูต่อสี่ก็ถือว่ายับเยินเละเทะเลยครับแล้ววันนี้บุกมาเจอกับปารีสที่ต้องบอกว่าได้เปรียบทุกมุมแบบนี้บวกเกมในบ้านกระแสวันนี้ปารีสเองก็น่าจับต้องเสียเหลือเกินครับประตูแรกมาไวเนี่ยปารีสไหลถึงประตูที่สองอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้แนะนำเลือกมองเจ้าบ้านอย่างปารีสได้เลยครับ คู่ที่สองครับเราก็ยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทีมอย่างโบรุญญาจากอิตาลีซีรีอาครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมจากลีกยูเครนอย่างด้านของชัคตาโดเนตครับสำหรับคู่นี้เงื่อนไขก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกและก็มองว่าเจ้าถิ่นอย่างโบรุญญาเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับโบรุญญาเองต้องเปิดบ้านบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้ครับมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนัดเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังความฟอร์มบวกฟอร์มต่างๆแล้วเนี่ยสำหรับคู่นี้เองแนะนำครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนจากยูเครนอย่างทางด้านของชัคตาโดเนตได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างโบรุญญาเองสี่เกมในกันโชซีรีอาอิตาลีครับก็มีสามคะแนนครับ จากการเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับ ส่วนทีมเยือนอย่างชัคตาร์โดเนตในลีกยูเครนเองเนี่ยก็เก็บชัยชนะไป สาม เกมจาก ห้า เกมหลังสุด แล้วก็แพ้ไป สอง เกมก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ลุ่มๆดอนๆนะฟอร์มยังไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยเงื่อนไขวันนี้ครับกับโจทย์ที่โบรุญญาบังคับชนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วศักยภาพของโบรุญญาบวกกับเกมในบ้านโมเมนตัมเนี่ยถ้าถามว่าใครจะชนะก็มองว่าเป็นทางด้านของโบรุญญาครับแต่ติดอยู่นิดเดียวครับมองจากกระแสวันนี้นัดว่าคู่นี้เนี่ยมุมเสมอหน้ากว้างครับเป็นไปได้มากที่สุดวัดใจพระรองครับอย่างทางด้านชัคตาร์โดเนตครับมีโอกาสบุกมาอย่างเสมอใน เก้าสิบ นาทีสำหรับคู่นี้ครับแนะนำเลือกเชียร์ชัคตาร์โดเนตได้เลยครับ ปิดท้ายค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างเรอัลเบติสครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเกตาเฟ่ครับสำหรับคู่นี้ก่อนเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านของเบติสเนี่ยวันนี้ได้เล่นในบ้านเนี่ยดูเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้เบติสเองครับต้องเปิดบ้านเก็บสามคะแนนเท่านั้นครับถึงจะได้เฮกันแบบเต็มๆมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนัดเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมความพร้อมและฟอร์มของทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้แนะนำให้เลือกเชียร์ครับเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสได้เลยครับวันนี้ดูจากกระแสแล้วโมเมนตัมดีกว่าจริงๆครับเบติสห้าคะแนนจากสี่เกมครับกับการเก็บชัยชนะไปหนึ่งเกมและเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่สี่เกมครับมีสามคะแนนจากการเสมอสามและก็แพ้ในเกมล่าสุดไปหนึ่งเกมครับด้วยฟอร์มเนี่ยก็ถือว่าสูสีแต่ว่าเบติสเองครับก็ดูข่มๆกว่าในเรื่องของฟอร์มบวกกับเกมวันนี้เป็นเกมในบ้านด้วยแล้วก็กระแสวันนี้ก็อิงเจ้าบ้านอย่างเบติสครับเพราะฉะนั้นโมเมนตัมที่เบติสจะเก็บสามคะแนนในวันนี้ก็มีโอกาสทำได้ครับแล้วก็มองว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้แล้วโมเมนตัมแบบนี้ครับดูดีกว่าแน่นอนสำหรับเจ้าบ้านอย่างเบติสวันนี้มีโอกาสเปิดบ้านเฉือนชนะเกตาเฟ่ได้เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้แนะนำเลือกมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสได้เลยครับและนี่คือสามคู่ที่นัดคัดสรรมาฝากหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับเพิ่มเติมมากกว่านี้เพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์เข้ามาได้เลยสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับขอให้เป็นค่ำคืนที่มีแต่ความสุขและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ